ดีครับวันนี้ผมได้มาส่งตู้อบพลังงาน แสงอาทิตย์รุ่น ESIGMA รุ่น Hybrid ครับ ที่โรงเรียนบ้านกล้วยนะครับ อำเภอด่านช้าง จังหวัด สุพรรณบุรีนะครับ ตอนนี้กำลังเทสเครื่องให้นะครับผม ใช้ ไฟนะครับ ตั้งไว้ที่ 70 องศานะครับผม เริ่มร้อนแล้วนะครับ เริ่มร้อนแล้วนะครับ ต้องใช้เวลาสักครึ่งชั่วโมงถึงจะร้อนครับ โอเคครับ